สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำเกม Construct ทู นะครับ โดยจะทำเกมในฉากที่มีผู้เล่นนะครับหรือว่า Player เนี่ยนะครับเดินเข้าประตูหนึ่งนะครับเสร็จแล้วจะให้ Player นั้นไปโผล่อีกประตูหนึ่งนะครับมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกก็จะนะครับสร้าง Player ขึ้นมาก่อนนะครับ คลิกขวา Insert New Object Sprite นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Player นะครับจะสร้างตัวผู้เล่นก่อนนะครับ กดปุ่ม Insert นะครับมาเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นก็นะครับ Player นี้ก็จะมีหลายท่าทางนะครับท่าทางแรกก็จะเป็นท่ายืนนะครับ ก็จะตั้งชื่อว่า stand ท่ายืน แล้วก็คลิกขวา add animation ท่าที่ สอง ก็คือท่าหันหน้านะครับ front นะครับท่าหันหน้าตอนที่ออกจากประตูมาแล้วนะครับ แล้วก็อันที่ สาม add animation นะครับ ก็คือท่าหันหลังก็คือ back นะครับกำลังจะเข้าประตูนะครับ แล้วก็ animation อันสุดท้ายก็คือการเดินนะครับ ก็คือ walk นะครับ W A L K โอเคนะครับ จากนั้นเราก็นำรูปนะครับเข้ามาใส่ในแต่ละ animation ที่เราตั้งค่าไว้นะครับในส่วนของยืนก็มีท่ายืนท่าภาพเดียวนะครับพอมีภาพเดียวก็ไปโหลดภาพออกมาได้เลยนะครับ stand อย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนของ front นะครับข้างหน้านะครับเราคลิกไปที่ animation front ก็ไปเลือกภาพนะครับที่หันหน้าออกมาแบบนี้นะครับ ในส่วนของข้างหลัง back นะครับก็หันหลังให้นะครับ ก็ไปเลือกภาพนี้มานะครับ แล้วก็อันสุดท้าย walk นะครับ ท่าเดินโอเคนะครับ ในส่วนของท่าเดินมันจะมีอยู่ สาม ภาพนะครับ ถ้าเรานำเข้าตรงนี้มันก็จะเข้ามาได้ทีละภาพนะครับ เพราะฉะนั้นให้คลิกขวาตรงนี้นะครับ import frame from file นะครับ แล้วก็ไปนำทั้ง สาม ภาพเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับโอเค จากนั้น delete นะครับเฟรมว่างหรือว่าเฟรมศูนย์ทิ้งไปนะครับ ก็จะเหลืออยู่ สาม ภาพ แล้วก็มาที่นะครับ loop ตรงนี้นะครับ จาก no ให้เปลี่ยนเป็น yes นะครับ แล้วก็ลองทดสอบนะครับ preview คลิกขวาที่ walk นะครับ แล้วก็ preview ดู อ่าก็จะเห็นภาพนะครับ ตัวละครกำลังเดินแบบนี้นะครับ โอเค ปิดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดลงไปนะครับในส่วนของตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นในตัวละครเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้มีตัวแปรภายในนะครับ ก็คือ instance variable นะครับ คลิกเข้าไป กดบวกนะครับ แล้วก็จะตั้งชื่อว่า view นะครับ View นะครับมุมมองนะครับว่าจะเป็นมุมมองให้หันหน้าหรือหันหลังนะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่า view ก็แล้วกันนะครับ เป็นแบบตัวเลขมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับโอเค แล้วก็ในตัว player นี้จะเดินไปเดินมาได้ก็จะต้องใส่ behavior เข้าไปนะครับ คือ behavior กดบวกนะครับ ใส่ behavior ที่เป็น platform เข้าไปนะครับ platform กด add เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดลงไป โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับต่อไปจะนำฉากเข้ามานะครับ คลิกขวา insert new object sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า บี จี นะครับ กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็นำฉากเข้ามาโอเคนะครับ แล้วก็ปิดลงไปนะครับ อะไรที่สร้างทีหลังนะครับ มันก็จะไปอยู่ชั้นนะครับ กรณีที่เราไม่กำหนด layer นะครับกรณีกรณีที่มี layer เดียวกันเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น layer ซ้อนกันอยู่ใน layer เดียวกันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการจัดลำดับก่อนหลังเนี่ยให้คลิกขวาขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ Z order อย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ฉากไปอยู่หลังสุดก็ send to bottom of layer โอเคนะครับ เราก็จะเห็นตัวนี้โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวละคร จากนั้นก็ย่อนะครับให้เหมาะสมกับหน้าจอเรานะครับ ก็จะย่อลงไปนะครับ ทีนี้นะครับตัวละครเวลาเดินนะครับ ก็จะต้องมีพื้นนะครับ มี ground ให้มันเดินนะครับ ก็คือคลิกขวา insert new object เลือก tile background นะครับ กดปุ่ม insert นะครับ มองเป็นเครื่องหมายบวกคลิก แล้วก็ไปนำภาพ ground เข้ามานะครับ ก็คือพื้นนะครับ กด open นะครับ แล้วก็นำเข้ามาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ปรับนะครับ ให้เหลือชั้นเดียวโอเคนะครับ ความกว้างความยาวก็ให้เหมาะสมกันแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมจะซ้อนไปตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับจุดอื่นก็ Control แช่ไว้นะครับ Control แช่ไว้แล้วก็ลากออกมานะครับ เป็นการ Copy นะครับ Copy ย่อขยายให้เหมาะสมในหน้าจอนะครับ ในตำแหน่งนั้นๆนะครับ Copy ออกมาอีกก็ Control แช่ไว้นะครับ Control แช่ไว้ แล้วก็เอามาวางไว้นะครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการให้ตัวละครมันเดินได้นะครับ Control แช่ไว้นะครับ ลากออกมานะครับ จากนั้นปล่อย Control ได้นะครับ แล้วก็ปรับขนาดแบบนี้นะครับโอเคนะครับ เมื่อนะครับสร้างพื้นแล้วนะครับ ก็ต้องใส่ behavior ให้กับพื้นนะครับ เพื่อให้ตัว player มันเดินได้นะครับ ก็มาที่ behavior นะครับ กดบวก เลือกเป็น solid ครับ กด add ครับ แล้วก็ปิดลงไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะรันแค่นี้ก่อนนะครับ รัน layout ทดสอบนะครับ โอเค จะเห็นว่ามันยืนได้แล้วนะครับ ถ้าเราใช้คีย์บอร์ดนะครับ เคลื่อนนะครับ กระโดดอะไรพวกนี้มันก็จะได้แล้วนะครับอ่ามันก็จะไปแบบนี้ได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับเราต้องการนะครับให้นะครับตัวละครนะครับเข้าประตูนะครับ ไม่ใช่ให้เดินกระโดดไปแบบนี้นะครับ เราก็สร้างประตูขึ้นมานะครับ คลิกขวา insert new object นะครับ sprite ตั้งชื่อนะครับ door นะครับประตู กดปุ่ม insert นะครับเมาส์เป็นเครื่องหมายบวกคลิกลงไป ทีนี้นะครับผม สร้างประตูไว้สาม สามสีนะครับ ก็คลิกขวา import frame from file นะครับ จากนั้นก็เลือก door หนึ่งนะครับ door สอง แล้วก็ door สามเข้ามานะครับ ทั้งหมดก็คือ sprite ตัวเดียวกัน Object ตัวเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่ามีหลายเฟรมหลายภาพเฉยๆนะครับ คลิกขวาแล้วก็ delete ศูนย์ทิ้ง เหลือแค่ สาม ภาพนะครับ จากนั้นก็ speed ให้เป็นศูนย์ครับ speed ให้ศูนย์นะครับ แล้วก็ปิดลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำภาพประตูนะครับไปวางไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ กดปุ่ม Control นะครับแช่ไว้เพื่อจะ Copy ประตูออกมานะครับ Control แช่ไว้ Copy ออกมาอย่างนี้นะครับ Control แช่ไว้นะครับ Copy ออกมา Copy นะครับ Control แช่ไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มาตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ผมวางแผนว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าตัวละครเดินมาที่ประตูนี้นะครับ จะให้มันโผล่นะครับ มา โผล่ที่ประตูนี้นะครับ จะมาโผล่ที่ประตูนี้เป็นคู่กันนะครับ จากนั้นถ้าเข้าประตูนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนสีมันก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ initial frame ให้เป็นเลขหนึ่งกด enter นะครับ ตัวนี้นะครับจะให้มาโผล่ประตูนี้ก็คลิกที่ประตูนี้ก็ initial frame เป็นเลขหนึ่งตรงกันอย่างนี้นะครับ จากนั้นถ้าเข้าประตูนี้นะครับ ก็คลิกที่ประตูนี้ initial frame เป็นเลขสอง ตัวนี้ก็จะเป็นเลขสองเหมือนกันครับ โอเคนะครับ ก็จะมี ประตูนะครับสามสีนะครับสามคู่นะครับ จากนั้นจะทำการนะครับใส่ตัวแปรให้กับประตูนะครับ มาที่ instance variable นะครับ กดบวกครับ จะตั้งชื่อตัวแปรว่า in นะครับ in แปลว่าเข้านั่นแหละครับ กดโอเค แล้วก็กดบวกอีกครับ ตั้งชื่อว่า out นะครับ out แปลว่าออกนะครับจะให้เข้าประตูออกประตูแบบนี้นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับมีตัวแปรอยู่สองตัวภายในประตูนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อกำหนดตัวแปรภายในแล้วนะครับก็จะมาจับคู่ประตูแต่ละคู่นะครับ วิธีการจับคู่ก็คือนะครับตัวแรกนี้นะครับ จะให้ in มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ให้ out มีค่าเท่ากับสอง กด enter ครับประตูนี้นะครับ in หนึ่ง out สองนะครับ ทีนี้คู่ที่จับคู่กันก็คือประตูนี้นะครับ ก็สลับกันครับให้ in เป็นสองนะครับ แล้วก็ out เป็นหนึ่งอย่างนี้นะครับ นี่คือหนึ่งคู่แล้วนะครับ พอคู่ที่สองนะครับ ก็คลิกที่ประตูนี้นะครับ ก็จะเป็นสามนะครับ in สาม out สี่นะครับจับคู่แบบนี้นะครับ สาม กับ สี่ ตัวนี้ก็จะเป็น สี่ กับสามนะครับ ตัวนี้คลิก แล้วก็ไป in สี่นะครับ out สามอย่างนี้นะครับ จากนั้นคู่สุดท้ายนะครับ คู่นี้ก็นะครับ ห้า กับหกนะครับ in ห้า out หกนะครับ จากนั้นก็ประตูนี้ครับก็เป็น in หกนะครับ แล้วก็ out ห้านะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการใส่ค่าตัวแปรภายใน in out นะครับ ให้เป็นคู่ๆแบบนี้นะครับ สังเกตว่าตัวเลขจะไม่ซ้ำกันนะครับ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะครับ สาม สี่ สี่ สาม นะครับ หก ห้า ห้า หก อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกำหนดตัวแปรเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปเขียนคำสั่งกันนะครับก่อนที่จะเขียนคำสั่งนะครับเราก็จะต้อง ใช้คีย์บอร์ดนะครับในการควบคุมและก็ในการเปิดประตูนะครับ เพราะฉะนั้นก็นำคีย์บอร์ดเข้ามาครับ คลิกขวานะครับ insert new object แล้วก็ไปนำคีย์บอร์ดเข้ามานะครับ กดปุ่ม insert นะครับ จากนั้นนะครับก็ ใช้ฟังก์ชันนะครับในการเขียนคำสั่งนี้ก็ คลิกขวา insert new object อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปเลือกฟังก์ชันนะครับ กดปุ่ม insert นะครับนำฟังก์ชันเข้ามาใน โปรเจกต์ของเรานะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ event sheet นะครับเพื่อจะเขียนคำสั่งกันนะครับ อันดับแรกเลยก็ add event ขึ้นมาครับ จากนั้นไปที่คีย์บอร์ดครับกด next แล้วก็ on key press นะครับ กด next click to shoot ก็คลิกขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับเราจะให้มันเข้าประตูโดย กดแป้นพิมพ์อะไรนะครับในที่นี้ผมจะกำหนดเป็น ปุ่มเคาะวรรคนะครับ หรือว่าปุ่ม Space Bar นะครับโอเคเราก็เคาะหนึ่งครั้งในแป้นพิมพ์จริงของเรานะครับอ่ามันก็จะขึ้น Space ตรงนี้นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็ done ถ้ามีการนะครับกดคีย์บอร์ดนะครับปุ่มนี้นะครับ เราก็ นะครับคลิกขวาตรงลูกศรสีเขียวนะครับ เพื่อจะมาเช็คว่าตอนที่เคาะนั้นนะครับ ตัวละครมันยืนอยู่หน้าประตูหรือยังนะครับ แล้วก็ add ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เลือกเป็น sub event นะครับ จากนั้นมาที่ player นะครับ กด next แล้วก็ไปเลือกนะครับ is overlap นะครับ ก็คือการซ้อนทับนะครับของ object นะครับ is overlap another object กด next ครับ จากนั้นนะครับ click to shoot แล้วก็ไปเลือก door นะครับ ไปเลือกประตู กดโอเคนะครับ done อ่า ถ้านะครับตัวละครไปยืนอยู่บนประตู และมีการกดปุ่มนะครับเคาะ space bar นะครับคือความหมายของตรงนี้นะครับ เราก็ add action เลยนะครับ add action ไปที่ฟังก์ชันนะครับ กด next call function นะครับ ให้ทำการเรียกฟังก์ชันมาทำงานนะครับ กด next นะครับ จากนั้นให้ตั้งชื่อฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า move อะไรกันนะครับ move นะครับ move จากนั้นจะส่งค่าพารามิเตอร์นะครับไปด้วยนะครับ ก็คือให้คลิกมาที่ add parameter นะครับ มันก็จะขึ้นพารามิเตอร์ศูนย์นะครับ จากนั้นเราลบเลขศูนย์ออกนะครับ และก็ให้พิมพ์คำว่า door ขึ้นมานะครับ d o o r นะครับ door นะครับ แล้วก็พิมพ์จุดหรือว่าพิมพ์ dot ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยนะครับชื่อตัวแปรภายในก็คือมี in กับ out นะครับ ในที่นี้ผมจะเรียก in ก่อนนะครับ ก็พิมพ์ in ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเห็นตัวแปรภายในชื่อว่า in นะครับ สีเขียวๆแบบนี้แหลมๆแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกหรือกด enter ก็ได้นะครับให้ส่งตัวแปรนะครับ in นะครับ เป็นเลขอะไรนั้นให้ส่งไปในค่า param ศูนย์นะครับ parameter ศูนย์ตัวนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาเขียนคำสั่งฟังก์ชัน move นะครับว่าเมื่อมันส่งพารามิเตอร์ไปแล้วเราก็ไปเช็คนะครับ เราก็ add event ขึ้นมาครับ ไปที่ฟังก์ชันนะครับ กด next แล้วก็ on function นะครับ กด next นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อฟังก์ชันเดิมขึ้นมาก็คือ move นั่นแหละนะครับ move done โอเคนะครับ จากนั้นนะครับคลิกขวานะครับที่ลูกศรสีเขียวนี้นะครับ แล้วก็ add เลือกเป็น sub event นะครับ add sub event ไปเช็คว่านะครับ door นะครับ ไปเช็คว่าประตูนั้นนะครับ door กด next นะครับ แล้วก็ compare instance variable นะครับ เช็คค่าตัวแปรภายในนะครับ next นะครับ ว่านะครับค่า out นะครับค่า out นะครับ เพราะว่าตัวแปรภายในมี สอง ตัวคือ in กับ out นะครับ มันส่ง in มานะครับ เราก็ไปเช็คว่า out กับ in มันเท่ากันหรือเปล่านะครับทีนี้ value ศูนย์ตัวนี้ก็ลบศูนย์ออกนะครับ แล้วพิมพ์คำว่าฟังก์ชันขึ้นมาแทนนะครับ fu นะครับเห็นแล้วฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแล้วก็ dot นะครับ แล้วก็เลือก param นะครับ ฟังก์ชัน dot param วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็พิมพ์เลขศูนย์ลงไปนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ เพราะว่าค่า door in นั้นมันส่งค่ามาในพารามิเตอร์ศูนย์นั่นเองนะครับ ความหมายของตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done นะครับ ถ้าค่าพารามิเตอร์มันตรงกันนะครับ ประตูจับคู่ตรงกันแล้วนะครับ เราก็สั่งให้ player นะครับไปโผล่ที่อีกประตูนั้นทันทีนะครับ เราก็ add action นะครับ ไปที่นะครับ player กด next นะครับ แล้วก็มาเลือก set position นะครับ กด next อ่าลบศูนย์ออกนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า door ขึ้นมานะครับ d o o r นะครับแกน x ก็ dot x กด enter อย่างเงี้ยนะครับ y ลบศูนย์ออกพิมพ์ door ขึ้นมานะครับ ตัว d door dot y นะครับ กด enter อย่างเงี้ยนะครับ คลิกที่ปุ่ม done โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบโค้ดกันก่อนนะครับแต่ตอนนี้ player ยังไม่เดินนะครับ เพราะว่าเราต้องการแค่เช็คว่ามันไปโผล่อีกประตูหนึ่งหรือเปล่านะครับอ่า run ทดสอบครับ อ่าจากนั้นก็ลองให้ player เดินครับอ่ามาที่ประตูนี้โอเคเราสร้างประตูมาทีหลังอ่ามันเลยอยู่ข้างหน้าโอเคนะครับ คลิกไปที่ player นะครับ Z order send to top of layer นะครับก็คือให้ player เนี่ยมาอยู่ข้างบนสุดของพวกนี้นะครับอ่า run ใหม่ครับโอเคนะครับอ่า player เดินมาถึงตรงนี้นะครับ จากนั้นลองเคาะ space bar นะครับอ่าโอเคนะครับเคาะ space bar เสร็จมาโผล่ตรงนี้นะครับ ถ้าเคาะ space bar อีกครั้งหนึ่งมันก็จะกลับที่เดิมนะครับ เพราะว่ามัน overlap ที่ประตูเดียวกันนี้นะครับ จากนั้นลองเคลื่อนมาที่ประตูที่ สอง ครับเคาะ space bar ครับอ่าก็จะมาโผล่แล้วนะครับโผล่ตรงนี้อ่าจากนั้นถ้าไปประตูที่ สาม ครับเคาะ space bar นะครับนะครับ ก็จะมาโผล่ที่ประตูนี้แล้วนะครับ ถ้าเคาะ space bar หนึ่งครั้งก็กลับไปที่ประตูเดิมนะครับอ่ากลับมาอย่างเงี้ยนะครับอ่าโอเคนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราจะทำ game ให้สมบูรณ์นะครับอ่าเราก็ไปจัดการในส่วนของท่าทางตัวละครนะครับที่เหลือนะครับว่าจะให้มันหันหน้าหันหลังนะครับ อะไรทำยังไงนะครับอ่ะมาทำก็ได้ครับ มาที่คำสั่งนะครับ add event นะครับอ่า keyboard นะครับ keyboard on key is down นะครับ click to shoot นะครับถ้าเรากดแป้นพิมพ์ลูกศรมาทางขวาอย่างเงี้ยนะครับโอเค done นะครับ เราจะให้ player หันหน้าไปทางขวานะครับ ก็คือคลิกมาที่ add action นะครับ มาที่ player กด next แล้วก็ทำการ set mirror นะครับ เราเรียกว่า set mirror set mirror อ่ะอยู่ตรงนี้ครับ set mirror กด next แล้วก็เป็น not mirror นะครับ done นะครับ เพราะว่าตัวละครหันขวาอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้อง set mirror มันนะครับ จากนั้น add event ขึ้นมานะครับ keyboard นะครับกด next นะครับ on key is down กด next นะครับ click to shoot นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ left arrow นะครับ ก็คือลูกศรนะครับ ถ้ามันหันไปทางซ้ายล่ะนะครับ แล้วก็กดโอเค done นะครับ จากนั้นก็ copy คำสั่งนี้มาเลยครับ Control แช่ไว้ลากลงมา ดับเบิลคลิก แล้วก็เปลี่ยนเป็น mirror done นะครับ โอเค นี่คือในส่วนของนะครับการให้หันซ้ายหันขวานะครับ แต่ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำให้มันหันหน้า แล้วก็หันหน้าเข้าประตู ก็คือหันหลังให้เรา แล้วก็เวลาออกประตูมาหันหน้าออกมาทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาทำโค้ดเพิ่มนะครับ แล้วก็มาที่ player นะครับ player กด next นะครับ แล้วก็มาที่ is moving นะครับ done นะครับ จากนั้นคลิกขวาแล้วก็ invert มันนะครับ ก็คือพอมันไปยืนอยู่หน้านะครับประตูนะครับ ก็คือคลิกขวาที่ player add another condition นะครับ player กด next is overlap นะครับ overlap another object กด next click to shoot แล้วก็เลือกเป็น door นะครับ โอเค done นะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไข and นะครับ ก็คือถ้ามันไม่เคลื่อนที่แล้วนะครับ ก็คือหยุดการเดินแล้วนะครับ แล้วก็ไปยืนอยู่หน้าประตูอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเช็คตัวแปรอีก คลิกขวานะครับ add another condition นะครับ ไปที่ player กด next นะครับ compare instance variable ของ player นะครับ กด next นะครับ เราตั้งชื่อว่า view นะครับ ถ้า view เป็นศูนย์ done โอเคนะครับ แบบนี้เราเรียกว่า สาม เงื่อนไขมารวมกันนะครับ หนึ่ง จะต้องหยุดนะครับ ไม่มีการเดินนะครับ สอง อยู่หน้าประตูนะครับ สาม ตัวแปรของ player นี่เป็นศูนย์อย่างนี้นะครับ เราก็มา add action มันครับ ไปที่ player นะครับ กด next นะครับ แล้วก็เนี่ยเซตท่าทางมันเราเรียกว่า set animation นะครับ กด next นะครับ เราก็จะให้มันหันหน้านะครับ ออกมานะครับ ก็คือลบตัวนี้ออกแล้วก็พิมพ์ double quote ครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือก action ไหนนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเป็น front นะครับ ก็คือหันหน้าออกมานั่นเองนะครับ done โอเคนะครับ จากนั้นนะครับคัดลอกโค้ดทั้งหมดเลย ก็โดยการคลิกตรงนี้นะครับอ่ามันจะเป็นสีส้มทั้งหมดนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ ก็จะได้เหมือนกันมานะครับ เราก็มาเปลี่ยน view ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเฉพาะ view นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งนะครับ โอเค ถ้านะครับ ไปโผล่ประตูออกมานะครับหรือไปอยู่บนประตูอย่างเงี้ยนะครับ แต่ค่าตัวแปรภายในเป็นหนึ่งนะครับ เราก็จะให้นะครับ set animation ตัวนี้นะครับลบออกพิมพ์ double quote ออกมานะครับ จะให้เป็น back อ่าจะให้หันหลังนะครับ done โอเคนะครับ อันนี้จะเข้าประตู อันนี้ออกจากประตูพูดง่ายๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเช็คในการเดินของมันด้วยนะครับคลิกมาที่ add event ตรงนี้นะครับ ไปที่ player นะครับ กด next ไปที่นะครับขณะที่มันเคลื่อนที่ก็คือ on move นะครับ on move done นะครับ ถ้า player กำลังเคลื่อนที่นะครับ เราก็นะครับ copy ตัวนี้มาเลยนะครับ เราจะเซตท่าทางมันนะครับ ถ้า move นะครับ เราก็เปลี่ยนจาก back Double quote ขึ้นมานะครับ เป็น walk นะครับ ให้มันแสดงท่าเดินออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เซตค่าตัวแปรภายในให้เป็นตัวนี้นะครับ ให้เป็น back ด้วยนะครับ add action player กด next นะฮะ set value นะครับ set value กด next นะครับ ให้ค่า view นะครับ มีค่าเป็นหนึ่งนะครับ done อ่าตอนที่มันเดินเนี่ย เราจะให้ตัวแปรภายในมันเป็นหนึ่งนะครับ มันเป็น หนึ่ง และทีนี้นะครับ ตอนที่นะครับมันโผล่นะครับอตอนที่มันโผล่ออกมาตรงนี้นะครับ หลังจากที่โผล่ประตูออกมาตรงนี้นะครับ เราจะต้องให้มันหันหน้าออกมานะครับเนี่ยตรงนี้คำสั่ง set position โผล่ที่ประตูนะครับ แล้วก็ add action player กด next นะครับ set value กด next นะครับ ให้ค่า view เป็นศูนย์ done โอเคนะครับ ให้ค่า view เป็นศูนย์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา test กันว่าโค้ดเราถูกไหมนะครับ ถูกไหม run layout ทดสอบครับ อ่า จากนั้นทำการเคลื่อนที่เดินมา อ่าเห็นไหมครับ พอเจอประตูมันก็จะหันหลังแบบนี้เหมือนจะเข้าประตูแล้วนะครับ ถ้าเดินออกมามันก็ไปนะครับ รู้สึกว่ามันความเร็วจะเดินเร็วมากนะครับ ขอปรับ speed ตัวนี้นิดนึงครับ อ่า เอาสักร้อยก็พอนะครับ จากนั้น run ทดสอบไหมอ่าโอเคนะครับ เดินมาโอเคนะครับ มาถึงตัวนี้หยุดนะครับ ทีนี้ลองเคาะ space bar นะครับ โอเคนะครับ พอหันหลังเข้าประตูก็หันหน้าออกมาทางประตูละนะครับ จากนั้นนะครับลองเดินต่อนะครับ เดินต่อนะครับหยุดก็ไม่มีเป็นไรนะครับ แต่ไปหยุดที่หน้าประตูเมื่อไหร่ก็จะหันหน้าเข้าไปแบบนี้นะครับ หันหน้าเข้าไปแบบนี้พอ space bar นะครับ ก็จะมาโผล่อีกประตูหนึ่งหันหน้าออกมาอย่างนี้นะครับ เดินนะครับเดินเนี่ยโอเคนะครับเคาะนะครับก็มาโผล่ที่ประตูนี้นะครับ อย่างนี้นะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ถ้านะครับไม่เดินแล้วยังแสดงท่านี้อยู่อ่ะเราก็มาเขียนโค้ดเพิ่มนะครับว่าถ้ามันหยุดก็ไม่ต้องแสดงท่าเดินให้มันแสดงท่ายืนอยู่เฉยๆก็ add event นะครับ player กด next นะครับเลือกเป็น on stop นะครับ on stop done นะครับ ถ้าหยุดนะครับก็ copy ตัวนี้มาเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ลบออกพิมพ์ double quote ให้มันแสดงท่า stand นะครับ ให้ยืนอยู่เฉยๆนะครับ ถ้าหยุดก็ให้ยืนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ run ทดสอบไหมนะครับ เดินเห็นไหมครับอ่ะพอเราพอเราไม่กดคีย์บอร์ดมันก็ยืนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าปั๊บเดินนะครับอย่างเงี้ย จะเข้าไปไหมนะครับถ้าจะเข้าไปกลับที่เดิมอย่างนี้นะครับ ปั๊บ ปั๊บเข้ามานะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็มาโผล่ประตูนี้นะครับ อันนี้เป็นการควบคุม ในส่วนของการเคลื่อนที่ตัวละครพื้นฐานนะครับซึ่งทำคลิปสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะเน้นเรื่องการเข้าประตูหนึ่งออกประตูหนึ่งทำยังไงนะครับโอเคนะครับก็จะเห็นว่านะครับตอนนี้ก็ โค้ด work แล้วนะครับแล้วก็ทำงานตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ยังไงก็ไปลองนะครับไปลองปรับปรุงนะครับ ในส่วนของนะครับฉากในการเล่นนะครับแล้วก็ประตูหรือว่าประยุกต์การใช้งานอย่างอื่นนะครับเข้าประตูนี้ไปทำภารกิจแล้วก็กลับประตูเดิมนะครับหรือไปทำภารกิจที่ประตูอื่นนะครับอันนี้ทำในฉากเดียวกันนะครับไม่ต้องว่าไปหลาย layout นะครับอ่ายังไงก็ไปลองประยุกต์ปรับใช้ดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ